สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดกาชาใน ไอ ดี หลักนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาก็ได้เพิ่มโอกาสได้รับนัตสึแล้วก็เอลซ่าไปแล้วนะครับตอนสี่ทุ่มและผมก็เปิดเล่นนะได้เอลซ่ามานะครับแต่ว่าตำแหน่งทีมของผมตอนนี้เนี่ย ไอ ดี หลักเนี่ยคือมันเต็มแล้วนะครับผมไม่ต้องการเอลซ่าแล้วก็นัตสึเลยนะคือขาดแค่เจมมืดตัวเดียวเท่านั้นเองนะที่ผมได้วางไว้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยชอบดูเรื่องนี้ไงเออทุกคน get ว่าเออผมก็เลยอยากจะมาเปิดกาชาหานัตสึแล้วก็เอลซ่านะครับแต่ว่าได้เอลซ่าไปแล้วไงก็ต้องมาหานัตสึให้ได้นะครับผมก็มีตั๋วห้าสิบเอ็ดใบนะตอนนี้คือในใจก็อยากจะดองเพื่อที่จะเปิดหาเจมมืดนะครับแต่ในใจก็คือแบบเราชอบเรื่องนี้ไงก็เลยแบบโอเคเปิดไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ายังไงเนี่ยเจมมืดเดี๋ยวมันก็ต้องมาให้เราเปิดได้เรื่อยๆอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น collabo ไงมันก็มาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับอย่าไปลังเลเลยเรามาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับนี่เพิ่มโอกาสนะตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสามสิบสี่ นะครับก็มาเปิดกันเลยแล้วกันผมก็คิดว่าอาจจะ ไม่ค่อยมีแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามันแบบเลยเพิ่มโอกาสมาประมาณแบบหลายชั่วโมงแล้วนะเออมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนี่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรทุกคนผมลืมแล้วก็คือมันเพิ่มโอกาสตอนสี่ทุ่มแล้วตอนนี้เนี่ยแบบหลายคนก็เปิดไปเรื่อยๆแล้วไงมันก็อาจจะหมดไปแล้วหรือเปล่าเออก็จะประมาณนั้นนะครับผมโอเคตัวแรกก็เป็นคาวบอยเจสสิก้าเลยนะคืออยากได้นัตสึมากกว่านะครับเปิดได้สิบรอบนะเพราะว่ามีห้าสิบใบหนึ่งใบก็เป็นเศษอ่ะ <laughs> ก็หนึ่งใบไม่สามารถทำอะไรได้นะครับขอได้ไหมนัตสึโอ้โหตุ๊กตาดารุมะ ไม่เอาดิขอนัตสึตัวเดียวพอนะครับคือผมชอบไงมันเท่จะได้เอามาคู่กับเอลซ่านะครับแบบเอลซ่าแล้วก็นัตสึเหมือนกับตัวของผมอะอะไรนะเมโลดัสแล้วก็คิงชินจังฮิมาวาริลูเดียสเอลิสนะครับแล้วก็เอเลนแล้วก็รีวายโอ้โหดูดิได้แต่ตัวขยะอะไรก็ไม่รู้ ขอหน่อยนัตสึคือผมเห็นหลายคนเนี่ยก็ได้อยู่เหมือนกันนะนัตสึเนี่ย โอเคขอนัตสึหน่อยได้ไหมตัวเกมผมขอนะขอนะ ขอนัตสึก็คือถ้าแบบตั๋วหมดห้าสิบใบนี้เนี่ยผมก็จะพอแล้วนะครับผมก็จะเก็บตั๋วสะสมเอาไปเปิดเจมมืดแล้วนะ โอเคถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตามนั้นแหละไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ในใจคือแบบ ร้อนแล้วมันร้อนแล้ว <laughs> เก็ตไหมทุกคนก็อุตส่าห์สะสมตั๋วมานะ คือหลายคนก็ต้องอยากได้อยู่แล้วแหละ เราก็แบบเก็บตั๋วรูบี้กันมาเพื่อมาเปิดและดูดิได้อะไรกันลิอานักบัลเล่ โอ้ ผมนี่ท้อเลย โอ้โหนัตสึขอแค่ตัวเดียวพอนัตสึมาได้ไหม นัตสึธาตุไฟมาเลยก็ไอ้นัตสึเนี่ยผมเห็นแล้วนะมันก็เป็นตัวแทงที่มี damage แล้วก็มีความป่วนนะครับถ้าศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ใช้งานดีอยู่เหมือนกันนะครับแค่ความสามารถของมันเนี่ยคือมันยังไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็แร่มันเนี่ยใช้เยอะนะ โอ้โหนักข่าว เดี๋ยวก่อนเหลือกี่โอ้โหเหลือยี่สิบใบแล้วนะครับ กดยกเลิกไปมั่วๆเลยแล้วกันนะคืออยากได้เนี่ยนัตสึขอหน่อยโห หรือว่าผมต้องอ่านชื่อวะ อ่ะ ลูกของอิกนิวนัตสึมาเลยนะ ขอเถอะ ขอแค่ตัวเดียวพอ แล้วก็เกียร์เนี่ย คือค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะทุกคน เป็นของเจ็ดดาวนะ เป็นเกาะของเอลซ่า แล้วก็ผ้าพันคอของนัตสึนะครับ ปัง โอ้โห แมวกวัก เดี๋ยวก่อน อะไรครับเนี่ย ไม่เอาแมวกวัก ผมกดข้ามไปเลยแล้วกัน เออ นี่ไง กดข้าม กดข้ามอีกรอบ นัตสึ โอ้โห เจ็ดดาวล้วนๆ ผมคิดว่าตู้แบบตู้นี้เนี่ยน่าจะหมดไปแล้วนะครับ โอ้ ท้อเลย เจอแบบนี้ ขอแบบนี่ไง โอ้โห เสียดายไหมล่ะตั๋ว <laughs> ถ้าเก็บไว้ก็ เออ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ คือถือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เปิดไปนะครับ ดูดิ ก็ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเค เปิดต่อเลยนะครับ เหลือห้าใบสุดท้ายแล้ว ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เอ้ย ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ก็เสียใจอะ เออ โอเค แมวกวักเรียกแบบว่านัตสึมาให้หน่อยนะ โอเค ผมว่าไอ้ไม้มาแน่เลยว่ะ ไม่ก็ไอ้เมอรี่ รู้สึกลางสังหรณ์ ไอ้ไม้เมอรี่ แล้วก็ เค เอ็ม เอ้ย ถ้ามาสามตัวนี้ก็คือเกินไปนะ ไม้เมอรี่ เค เอ็ม เนี่ย เดี๋ยวผมขอเอามือบังไว้แล้วกันนะ โอเค ขอเอามือบังไว้ก่อนแล้วกัน โอเค เปิดมา หนึ่งพันสามร้อย ลายธาตุ ปัง โอ้โห มาร์ชเมโล่ โอเคครับผมทุกคน ดูดิ รูบี้หนึ่ง ตั๋วหนึ่ง <laughs> คือแบบ ไอ ดี หลักเนี่ย เดี๋ยวก็จะเก็บรูบี้สะสมเอาไปเปิดตอนช่วงเกียร์คริสต์มาสนะครับ เพราะว่าที่ของผมเนี่ยขาดเกียร์รถแรกอย่างหนักเลยนะ คือตัวละครของผมพร้อมแล้วอะ แต่ว่ามันขาดแค่ตัวเกียร์เท่านั้นเองนะครับ ดูดิทุกคนผมเปิดไปอะ ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ผมท้อเลย เดี๋ยวผมจะมาใส่ตำแหน่งให้ดูแล้วกันนะว่า ตอนนี้เนี่ยทีมของผมขาดอะไรนะครับ ก็แน่นอนนะ ก็ต้องใส่เอลิสเข้าไป เอ้ย เดี๋ยวผมเอามาใส่มาเป็นทีมนี้เลยดีกว่า ทีม A นะ ชินจัง เอลิส ฟึบ แล้วก็จัดอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อความสวยงามนะ แล้วก็ต้องมีบอสเคด้วยเพื่อไว้ตัดแร่ เอเลนในทีมบุกนะครับ แล้วก็จะมีเมลิโอดัสขาดไม่ได้เลย สุดยอดแท้ง นี่มูริยานนะครับผม ตัวที่แบบหาได้จากกาชา เจ็ดจุดห้า ปีรอบที่แล้วนะครับ หรือว่าเปิดหาได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วก็จะมีฮิมาวริตัวป่วน นี่ แล้วก็ใส่ลูเดียสไปด้วยนะครับผม ลูเดียสเนี่ยถ้ามันทะลุอมตะเนี่ยผมว่ามันใช้งานดีมากกว่าเดิมเลยนะ เออ แต่ว่ามันไม่ทะลุอมตะนะครับ เสียดายแค่ตรงนี้แหละ นี่เจสสิก้าแสง เออ เจสสิก้าแสงห้ามพลาดนะครับ เห็นไหมทุกคนตอนนี้เนี่ยทีมของผมมันก็ตำแหน่งจะประมาณนี้นะครับ ถ้าผมใส่ตัวเจมมืดแบบว่าถ้ามีเจมมืดมาเนี่ยคือจะดีมากเลยนะ ถ้าทีมบุกของผมเนี่ยผมก็จะใส่เป็นเซตนี้เลยนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นเจมมืดนะครับ แต่ว่ายังเปิดหาเจมมืดไม่ได้นะ และเกิดสมมติว่าทีมตั้งรับนะครับผมก็จะเอาเอเลนออกเพราะว่าเอเลนเนี่ยในการข้ามของแบบทีมตั้งรับเนี่ยมันยังไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับต้องเป็นทีมบุกนะผมก็จะใส่เป็นบาวชุดดำแทนนะครับก็จะเป็นตัดแรกทั้งหมดสี่ตัวนะมีบาวชุดดำแล้วก็จะเป็นในส่วนของเจมมืดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกบของผมนะครับก็ยังหาไม่ได้นะนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับกบอ่านี่ครั้งขั้นสูงสุดชิ้นพิเศษ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าตัวเองนะครับผมเออก็คือต้องเก็บอีกเยอะเลยเก็บอีกสิบห้าตัวเออแต่ว่า ไอ้บาวชุดชุดดำของผมเนี่ยผมมีตัวแบบย่อยๆของมันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะสายพลังธาตุไฟ โอเคเดี๋ยวผมเปิดเลยนี่ทุกคน ก็ไอ้บาวชุดเมื่อกี้ผมมีกบดำห้าตัวใช่ปะครับแล้วก็นี่เห็นอ่ะผมมีตัวย่อยมาหนึ่งแล้วก็จะมีอีกสองตัวนะครับเป็นหนึ่ง สองนะก็เป็นแปดตัวแล้วนะครับผมก็คิดว่าผมอาจจะปั้นแม็กได้ภายในเดือนนี้นะสำหรับเจ้าบาวชุดดำนะครับแต่ก็ต้องรอดูอีกทีนะว่าไอ้ตารางไอ้ห้องทดลองลับเนี่ยมันจะโผล่มาให้หรือเปล่าก็คือมันผ่านมาหลายวันแล้วนะครับมันยังไม่โผล่มาให้ผมสักทีนะสำหรับตารางกบไม่ว่าจะเป็นแร่ระดับกลางหรือว่าแร่ระดับม่วงนะครับ คือแบบเหมือนตัวเกมเขาปรับเรทหรือเปล่าให้มันแบบว่า drop แบบน้อยลงอ่ะเออทุกคน get ปะ แล้วก็ผมได้เอลซ่ามาใช่ปะผมก็ตอนนี้เนี่ยคือยังขาดเจมมืดใช่ปะล่ะแต่ว่ามีเอลซ่ามาแทนซึ่งเจ้าเอลซ่าเนี่ยผมก็ เอามาใส่เป็นไอ้นี่ตัว re skill ไว้ให้ก่อนละกันนะครับนี่เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะ โอเคทีมก็ค่อนข้างจะสวยงามแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังขึ้นแบบในลีกมาสก็คือต้องแบบขยันเล่นนะถ้าจะขึ้นมาสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะอยู่ในลีกเพชรหนึ่งไปก่อนนะครับทุกคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยไอ้นี่ตัวดีแล้วนะแต่ว่าทำไมมันยังอยู่เพชรหนึ่งก็คือผมเนี่ย คือแบบมันต้องมีเกียร์ดีด้วยนะทุกคนแบบเกียร์รถแร่ดูดิ เกียร์รถแรกของผมผมก็ใส่เป็นรองเท้าอยู่เลยอะ่ะคือก็เลยต้องรอเกียร์คริสต์มาสนะครับแต่ก็เกียร์คริสต์มาสเนี่ยมันจะไอเจ็ดดาวเนี่ยมันจะเน้นเป็นสายพลังนะครับและสายพลังของผมเนี่ยก็มี ถึงหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวเลยนะครับเออก็เลยต้องรอเกียร์คริสต์มาสมานั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปลุย พี พี กันสักตาสองตาหน่อยละกันนะครับ เรามาดูนะว่าหลังจากที่ได้เอลซ่ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมของผมเนี่ยเล่นขึ้นแบบได้ง่ายขึ้นเลยอ่ะคือมันมี re skill นะครับ โอเคทีมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะน่ากลัวตรงที่ว่าเขามีซากุระนะครับที่จะจัดการกับดัตของเราได้และทีมของเราเนี่ยเน้นเป็นธาตุไม้เยอะอยู่ด้วยอ่าเยอะอยู่ด้วยอะไรเยอะอยู่ด้วยนะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรนี่ฝั่งเขาก็มีน้ำเยอะเหมือนกันก็ต้องเสร็จเจ้าเอลซ่าของเราแล้วโอเคลุยกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตาแรกของ พี พี นะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าผมจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่าแต่ผมก็คิดว่าโอกาสที่ผมชนะเนี่ยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคดูดิทุกคนถ้าเกิดเกียร์รถแรกผมดีนะก็จะสามารถปล่อยตัวได้ไวนะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็แบบค่อนข้างจะหนักแร่อยู่เหมือนกันนะก็ต้องรอเกียร์คริสต์มาสพวกกระดิ่งอะไรพวกนี้นะ โอเค นี่ผมก็ปล่อยไปฝั่งนู้นเขาก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะทุกคนนี่แต่ว่าไม่เป็นไรครับเขามีธาตุน้ำเยอะใช่ป่ะเขาก็ต้องเจอเจ้าเอลซ่าของเราไปนะครับเอลซ่าเนี่ยผมก็รู้สึกว่า skill รี skill ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้ดีอยู่เหมือนกันนะแล้วก็มัน ผมคิดว่าเบลเนี่ยจะออกรี skill บ่อยกว่าเอลซ่านะครับแต่ว่าเอลซ่าเนี่ยมันจะออกรี skill แล้วก็มี skill ของ damage ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือแบบ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกถี่เหมือนไอเบลนะไอเบลเนี่ยก็ออกถี่มากมากกว่าเอลซ่าเลยอะ เออแต่ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับทดสอบไปเรื่อยๆโอ้โหผมกดพลาดนะครับก็เขากดไอ้นี่นะแบบอมตะแล้วผมไปกดลูกไฟก็คือแบบไม่มี damage อะ โอเคโอเคผมว่าชนะได้แล้วแหละเนาะเนี่ยรี skill ก็ค่อนข้างจะดีนะเอลซ่าก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะตรงที่ว่ามันใช้แร่ธาตุเยอะแล้วก็ยืนใกล้นะครับ โอ้ก็เสียดายอยู่ตรงนี้นี่แหละก็ต้องแบบว่ามีเกียร์ดีหน่อยเหมือนกันนะทุกคน ถ้าผ่านเดือนนี้ไปเนี่ยเราก็ต้องใส่เกียร์ลดแร่ให้มันแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดือนนี้เขามีเกียร์ลดแร่อยู่ให้นะครับก็ไม่เป็นไรนะใส่พวกโล่ไปเลยละกัน โอเคทุกคนลุยกันต่อเลยนะครับตอนนี้ก็ สองพันหกร้อย แล้วก็ขาดอีกสองร้อยกว่านะทุกคนแต่ผมก็อาจจะอยู่แค่เพชรหนึ่งก็พอแล้วคือเราพอใจแค่เพชรหนึ่งแล้วแหละเก็บไปหนึ่งร้อยหกสิบ ruby นะครับทีมนี้เนี่ยโอ้โห เฮ้ย มา max เลยเหรอ มี combo ตัดแร่นะครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวโอ้โหอันนี้เราก็ข้ามไปได้เลยนะครับเราไม่ต้องมาฝืนนะถ้าเราเจอแบบทีมโหดๆพวกตัวบินเนี่ยผมก็จะไม่สู้ด้วยคือแบบตัวบิน <laughs> มัน god เกินไปและตัวการบินของผมมันกะโหลกนะ อ่าทีมนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับตรงที่เขาเนี่ยมีบาวนักมายากลตัวนี้เนี่ยคือแบบ skill มันค่อนข้างจะถี่เลยนะครับ แต่ว่าไอ้นี่นะผมก็คิดว่าเราน่าจะสู้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็ลองลุยกันสักตานะ โอเคมาครับผมทุกคน ปล่อยไว้ครับผมตาม step นี้เลยนะนี่คู่เอเลสลูเดียสเนี่ยตำนานก็ใช้กันอยู่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะโกงในด้านของความสามารถ hyper นะ นี่นะครับปล่อยไปเรื่อยๆอื้ออื้อเนี่ยถ้าแบบไอ้นัตสึแล้วก็เอลซ่าเนี่ยมันมีความสามารถแบบประมาณนี้เนี่ยผมก็คิดว่าตำนานก็น่าจะเปิดหาแบบแล้วก็มาใช้กันติดทีมเลยนะ แต่ยังไงเขาก็น่าจะมีแบบเปิดหาอยู่แล้วแหละเนาะเผื่อเอาไว้นะครับไม่แน่นะ นี่แต่เราเนี่ยก็ใช้ไปเลยครับมีตัวไหนโหดก็คือใช้ตัวนั้นไปอ่ะเราไม่ต้องแบบไปแบบว่าตามตำนานมากนักนะครับคือเรามีตัวไหนโหดเราก็ใช้ไปเลยนะ เนี่ยดูผมก็ตามนั้นนะครับมีตัวโหดๆก็ใช้ลงไปหมดเลยโอเคฝั่งนู้นกดไปนะครับเอเลนนี่ก็ดีเหมือนกันนะเอเลนผมรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยผมจะได้ตั๋วมาจาก กิจกรรมอะไรเลขเจ็ดนี่แหละเนาะเหมือนเจ็ดปีมั้งแล้วเขาก็แจกตั๋วให้เจ็ดใบนะแล้วผมเนี่ยก็ไปเปิดได้นะครับคือแบบเหลือแค่เจ็ดใบอันนั้นสุดท้ายแล้วนะที่ตัวเกมเขาแจกให้ผมก็เปิดไป ผมก็เอามือบังไว้แล้วก็ลุ้นดูหัวมันคือเป็นเอเลนก็ดีใจเลยนะคือดูดิตอนแรกเหมือนเอเลนจะใช้งานไม่ดีกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพี่แกเนี่ยข้ามแบบถี่มากแล้วก็ไกลด้วยนี่แซลลี่มาปัง เรียบร้อยทุกคนก็น่าจะชนะไปแล้วแหละเนาะเนี่ยยึดป้อมเขาหน้าขนาดนี้ไม่ชนะก็บ้าแล้วโอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานของเอลซ่าแบบเบื้องต้นนะผมก็คิดว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ มีติดทีมไว้ก็ไม่เสียหายนะโอเคทุกคนใครที่เปิดก็ขอให้เปิดให้ได้นะครับเนี่ยอย่าอย่าเกลือเหมือนผมนะแต่อย่างน้อยก็ได้เอลซ่าไงเออปลอบใจตัวเองเนาะโอเคทุกคนก็ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ